เขากินเหลือๆมาเขาเทมาให้เรากินก็มึงกับสุนจจัจจกพอเราถูนไล่ออกเราอยู่กับมานาเขาก็ไม่ทักเราสักคำคิดอยู่ค่ะถ้าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราค่ะทํางานก็ไม่มีงานทําลูกเกรียนต่ออยู่นี่แล้วอยู่อยู่ประเทศพาม่าค่ะเป็นกะเหลียงสัญชาติกะเหลียงค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ทํางานเป็นผลิตผ้าเสื้อผ้าค่ะเย็บผ้ามาจากประเทศเมียนมาค่ะสัญชาติกะเหลี่ยงทํางานเป็นแม่บ้านค่ะมาอยู่เมืองไทยก็สิบกว่าปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีงานทำอ่ะมันตกงานแลวตั้งแต่โควิดมานี่แหละตั้งแต่เข้ามาในอยู่ในเมืองไทยก็ทํางานอาชีพแม่บ้านตลอดค่ะเข้ามาตั้งแต่อายุแบบย่างสิบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบนันนี้ย้ายนายจ้องได้ประมาณสามเดือนแล้วสามเดือนกว่าแล้ว เมื่อจากโอกาสผมกระทบโควิดคือปัญหาหะหลายอย่างมีเพื่อนทํางานด้วยกันตีค่ะแต่ตัวเองไม่ไม่มีไม,ไม่ไม่ตีค่ะใช่ติดโควิดติดแล้วก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ในบ้านเฉยๆพยายามอยู่อยู่รักษาระยะห่างกับเขาแล้วก็ไม่ไม่ไปใกล้เขาแล้วก็ไม่ไม่ไปร่วมกินอาหารกับเขาแต่แต่คอยช่วยเหลือเขาห่าง ซื้อน้ำซื้ออาหารให้เขาไปวางไว้ให้อะไรอย่างนี้ค่ะติดแล้วแต่ตอนนี้หางานทําเขาก็ไม่เคยรับเท่าไหร่เพราะเลาไม่มีบัตรสีชจพูแล้วคือสถานการณ์ครูวนี่แย่มากเลยค่ะล้างอาหารก็ปิดโรงงานก็ปิดเพื่อนๆก็ไม่มีงานทําก็ต้องกลับบ้านกันถ้าเราไม่อยู่ใกล้เราไม่ช่วยเหลือกันก็ลำบากมากค่ะกว่าผู้ใหญ่เขาจะมาจะมาช่วยเหลือก็บางทีก็ยังมาไม่ถึงยังไม่ว่างอะไรแบบนี้ค่ะ พ่อเขาบอกว่าบางทีก็บอกว่าโรงพยาบาลไม่พอแล้วก็เราเป็นคนต่างด้าวด้วยแล้วก็อะไรอะ่ะไม่ไม่มีคนมารับอะค่ะแล้วบางทีจะไปส่งก็ไม่รู้จะไปส่งที่ไหนโรงพยาบาลนู้นก็ไม่ไม่รับก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่ที่เจอแบบนี้ปีหน้าบัตรมันขาดแล้วอะปัญหาก็ไม่เคยมีตังใช่ไหมทํางานก็ไม่มีงานทําขาดแล้วจะไมรู้ไปอยู่ในอีกลูก็เรียนต่ออยู่นี่แล้วต่อไปอีกก็ยังไม่คิดเลยเนี่ย มองกับว่ามีคนไทยที่ทํางานด้วยกันนะคะเขาใสา่ลายป้ายสีรเรานะคะประเทศเธอไม่ดีหรอทาไมต้องมาทํางานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับมึงเขาทํามึงเราไม่ใช่คนค่ะลำบากหรือมึงยังมีไม่มีที่อยู่ไม่มีงานทําอะไรคิดอยู่กันถ้าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราค่ะถ้าไม่มีที่อยู่จริงๆหนิมือก็มามีเงินแค่200เองแล้วก็เงินเดือพี่ก็เขาก็ไม่จ่ายค่าเช่าก็เขาก็ไม่จ่ายให้ แล้วก็ช่วงเวลาที่บาก็ค่าอายุเราก็ต้องบาด้วยทีนี้มาเป็นพงกระทบไปหมดมอกอนนะก็โกรธอยู่นะทําไมประเทศนอกเขาเรียงต่างชาติทําไมกัมพูชาเมียนมากับลาวนี่หัดเรียงต่างด้าวเขากินเหลือๆมาเขาเทม,มาให้เรากินก็มึงก็สุนัขจอจัดตัวหนึง่งพอเราถูกไล่ออกเราอยู่กับมานานเขาก็ไม่ถามเราสักคำหนึ่งว่าเป็นเพราะอะไร หนึ่งปีได้แค่สองพันบาทก็ถือว่านี้เดียวค่ะเพราะเราทํางานทั้งปีทํางานทั้งวงันถูบ้างกว่าบ้างรีผ้าสารพัดอย่างเขาไม่ค่อนนึกถึงเลยว่าเออเออไปงานเนี่ยเออยุคกะอนานนั้นนะเขาไม่ค่อนนึกถึงเลยจะล้อเรียนเราว่าเราผู้ไม่ชัดเขาก็ขี่เราได้เขาก็จะหดล้อเขาแกล้งให้ล้างพึงบ้างเขาเขาให้ล้างให้หมดเลยแล้วก,ก็เขาถึงให้กลับถามว่างานโอเคไหมก็แพออยู่ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถูเอาเปลียน ไม่ต้องไปดูถูกใครค่ะอย่าให้เขาคิดถึงใจเขาใจเรามนุษย์เหมือนกันคเหมือนกัง